สวัสดีเอฟซีทุกคนนะคะ พอต้มน้ำปลาร้าเสร็จนะพี่น้องก็เลยเข้ามาพักผ่อนนะคะ พี่น้องในเต็นท์นะคะ ก็เลยเอาผ้ามากั้นนะคะ พี่น้องก็เอาผ้าไอ้มาปิดอีกตัวหนึ่งค่ะ กันหนาวด้วยเห็นไหม กันลมพอเย็นๆนั่งได้สบายเลยพี่น้องค่ะ โอ้ย บรรยากาศลุงใหม่เรียกแล้วเรียกอีก มึงสิอยู่หั้นบ่ว่าซั่นนะเพิ่นว่า โอ้ย มันชิวๆเนาะสู เพราะว่ามันยังไม่ดึกเนาะ ยังไม่มืดเลยพี่น้องค่ะ ดูดิ เออ ชิวๆเลยนะ อ่ะ วันนี้เดี๋ยวฝากกันนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะ พอดีต่อนิดนึงนะคะ ก็เลยมาเบิ่งดูว่า อู้ อีคิงคองนะคะ อีสัตว์ กูมานั่งดูแล้วเนี่ยนะ กูบอกว่า โอ้ อีควายนี่นะคะ เฮ้ย กูชอบใจอีคนไหนเนี่ยว่าที่ไปเม้นต์นะ บอกว่า เอ้ย อีหน้าผี อีผีหน้าม้าเนี่ย มันไปทำงานวัดเหรอ <laughs> พี่น้องคะ แม่นอีหลี มึงเห็นสภาพบ่คะพี่น้องนะคะ อีผีเนี่ยนะคะ มันไปยืนหลบอยู่ข้างๆ แม่นบ่พี่น้อง บ่มีปัญญาสิเข้าไปอยู่นำกลุ่มนำเขา ไปวัดกะวัดกะร้อน พี่น้อง ทำบุญกับเขาหรือเปล่า ไปเอาคอนเทนต์ซื่อๆว่ากูไปวัดเด้อ กูไปทำบุญ เวลาทำบุญน่ะ ทำอ่ะ มาให้ดูหน่อยนะคะ อีดอก นี่นะคะ ทำบุญนะ 2,000 ยูโรนะคะ คนรวยเขาต้องทำ มึงเห็นคนเบลเยียมบ่ เขาทำซื้อประตูเนี่ยนะคะ 3,500 ยูโรนะคะ ครั้งแรก ครั้งที่สองอีก 2,500 ยูโร นี่คนเขารวยจริงค่ะนะคะ อีดอก แต่กูอะไม่ได้ให้เยอะนะคะ กูทำตามกำลังกูนะคะ อีดอก ถ้ามึงบอกว่ามึงรวยอะ มึงไปคอนเทนต์น่ะนะคะ เอ้ย จะทำคอนเทนต์ก็ได้นะ อวดรวยน่ะ นี่นะ ถวายนะ ทำผ้าป่านะคะ 2,000 ยูโร หรือ 3,000 ยูโร นั่นกูจะเห็นว่า เอ้ย อีนี่รวยจริง ไม่ใช่บาทนะ อีดอก อีควายนะคะ อุ้ย ปากแจ๋ว ดูน่ะ เบิ่งดูดิ มึงบ่เสียดายตินะคะ มึงไปเฮ็ดงานวัด มึงล้างถ้วยล้างจานแล้วไปล่ะนะ อีปอบนะคะ เออ และเลียนออกมาถ่ายคอนเทนต์นะ เห็นบ่ สุดท้ายเป็นไงล่ะค่ะ อุ้ย ตายแล้ว ไปไม่พ้น ไปล้างถ้วยล้างจานวัดจ้า นะคะ เพื่อจะได้ห่อข้าวกลับบ้าน ได้ค่าแรง ถึงบอกไงคะ อุ้ย เอฟซีค่ะ แม่นอีหลีตัวที่คนที่ไปเม้นต์นั่นนะ <laughs> ว้าย กูชอบใจอีหลีค่ะพี่น้องนะคะ อีควายเนี่ยนะคะ มันจะกล้าทำบุญเหรอคะ ทำบุญกับเขาเถอะ 10 20 บาทเนี่ย โอ้ 10 ยูโรเนี่ย 5 ยูโร มันเอามาจ่มแล้วจ่มอีกตัวนะคะ นี่แหละค่ะ สันดานน่ะ คนเหี้ยๆน่ะ ปากสะทุนต่ำอย่างนี้นะคะ เข้าวัดเข้าวาก็ร้อน เข้าเพื่อนไม่ได้ค่ะ ไปยืนอยู่หลังต้นไม้เห็นบ่ค่ะ อยู่ไกลๆ โอ้ กูขอแอบถ่ายนะเด้อ เขาสิหากูว่าเข้าวัด แม่นบ่ล่ะค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ อีควายเนี่ยมันมีเพื่อนที่ไหนอะ ไม่มีค่ะ เห็นบ่คะเนี่ย สันดานบ่ดี เห็นบ่ นี่เห็นบ่ นี่แหละกำพืดของอีควายเนี่ย มันก็ออกมา ดูสีหน้ามึง กูเห็นสีหน้ามึง มึงหน้าโมโหมากเลยนะ นะฮะ นะ อีคิงคอง มึงโมโหมากเลยนะมึงอะ ที่เวลามึงด่ายาน แล้วเวลามึงด่า FC อะนะ อุ้ย คนไหนมาเม้น อุ้ย โคตรพ่อโคตรแม่มึง อีควาย อีสัตว์ แล้วมึงกูเนี่ยนะคะ ไม่ใช่อันน่ะ อะไรนะ ไอ้กูเป็น ไปทำงานวัด อีควาย อีสัตว์ โอ้ย มึงก็รับไม่ได้ อีดอก นี่มึงนึกถึงสิ แค่เขาไปคอมเมนต์ให้มึงแค่เนี้ยนะ มึงยังดิ้นนะ แต่ที่มึงไปนั่งด่าคนอื่นโคตรพ่อโคตรแม่เขา ได้ด่าเขาหยาบคายเนี่ย มึงคิดว่าเขาเนี่ยยิ้มสู้เลยจ้ะ อีดอก อีควายนะ อีโง่ อีปัญญาอ่อน สมควรแล้วล่ะ นะคะ นี่ไง นี่แหละไอ้สิ่งที่มึงบอกว่า นี่น่ะ เออ เมื่อไหร่มึงจะฉลาด แต่มึงอะนั่งโง่อยู่ดักดานอยู่ตัวเดียว อีสัตว์นะคะ ปั่นหน้าปั่นหลัง สุดท้ายเป็นไงคะ มีใครเอามึงไหม ตอนเนี้ยเขากำลังปัดบอกว่า อุ้ยนี่นะ อีหนูผีเนี่ยนะคะ เนี่ย อีกหน่อยนะ อีอ้วนอีผอมเนี่ยมันจะไม่เอามึงแล้วเนี่ย มึงลืมบุญคุณมันไม่ใช่เหรอ มึงบอกว่าเขา อีคนนี้ไม่ใช่เหรอที่เป็นคนที่ก่อตั้งนะคะ ยูทูบมาให้พวกมึง แล้วมึงลืมบุญคุณเขาเลยอีดอก นะ ออกมานั่งฉาดฉาย เอามานั่งว่าเขา เออ นะคะ กูว่าเนี่ย พวกมึงเนี่ยนะ มีหลังบ้านกันนะนะคะ องค์สงสัยไม่พอใจกัน อุ๊ย อวดรวยนะฮะ อวดรวยเกินคน อุ๊ย อีสัตว์หมา ทองนั่นน่ะ ทองปลอมแน่ๆ เลยค่ะ อุ๊ย เอามาโพสต์ ไม่น้อยหน้าใคร มึงก็ใส่เยอะๆ สิอีควาย มึงเห็นอีเป็ดไหมนั่นน่ะ อีเป็ดมันใส่ตัวเบ้อเริ่มเลยนะคะ เออ นะคะ ทองอันน่ะ 9 บาทน่ะนะ เห็นบ่ล่ะค่ะ อุ้ย ทอง 99 นะคะ อุ้ย ของร้านจีนหลายหลายค่ะพี่น้องนะคะ อุ้ย นับภาษาอะไรกูก็ใส่ได้ค่ะ นะคะ กูสั่งเดี๋ยวกูสั่งซื้อนะคะ นะคะ อวดรวยได้ คอนเทนต์น่ะ ไม่มีใครอิจฉาหรอกค่ะ ทำไปเลย อีควายนะคะ อุ้ย ศูนย์ดำ ดูท่าทางอิจฉา อย่างงู้นอย่างงี้ พอเขาด่ามาปั๊บ โอ้โห ดิ้นหนักอีดอก ศูนย์เตสู ศูนย์เตนะฮะ ศูนย์เป็นยุติอีควาย อีเฒ่า อีสมองหมาปัญญาอ่อน สมควรที่เขาด่ามึงอยู่ดอกนะคะ มึงบอกว่าป้ายานเนี่ยนะฮะ คุ้มไหม การที่ทำคอนเทนต์เนี่ย มันคุ้มเกินคุ้มพุ้นละอีดอกนะคะ ตัวมึงเองอะ มึงจึงต้องคุ้มไหมล่ะ มึงต้องถามตัวเองสิ มึงคุ้มไหม มึงออกมานั่งด่านะ วันหนึ่งน่ะ สามคลิปสี่คลิปนะอีดอกนะคะ ทีละ 4-5 ชั่วโมงนะคะ อีสัตว์ขึ้นขึ้นลงลง มึงก็หิวแสงนะ อีดอกทอง มึงไม่ได้ต่างอะไรกับเขาเลย มึงไปว่าเขาเนี่ยนะ มึงตักน้ำฉลกชะโงกดูเงามึงก่อน กูเห็นแล้วกูทุเรศลูกตาค่ะอีดอก อุ้ย มึงไปงานวัดทำไมไม่ถ่ายหน้ามึงหน่อยอีควาย ใส่ชุดอะไร ดูหน้ามึงแต่งหน้าสินะ โอ้โห ดั้งก็หัก อุ้ย อีสัตว์หมา มึงก็หลบไง เขากลัว เออ มึงกลัวคนแตกตื่นเหรอ เห็นบ่ มึงเห็นคนอื่นบ่เขาสนุกสนาน มึงไปยืนอยู่หลบขังต้นไม้ สมพอเขาวานนั่นแหละค่ะ เพื่อนซี้มึงเขาก็บอกเลยว่าอีควายเนี่ยมันเข้าใครไม่ได้นะคะ ไปวัดไปวาก็ไปหลบค่ะพี่น้อง ก็ไปจอบนะคะ อันที่ว่าอิหยังก็ไปห่อข้าวตินะคะ อยู่ในนั้นวัดเขา เขาเผลอปั๊บก็ห่อกลับบ้าน อีสัตว์นะคะ มึงอย่าเอานิสัยกูสิ อีดอก แดกแล้วยังไม่พอ แดกฟรียังไม่พอ ยังห่อกลับบ้านอีก <laughs> นะคะ กูเห็นแล้ว อุ้ย สะใจนะคะ มึงเป็นไงจ๊ะ เปิดศึกคราวเนี้ย ทำไมอ่ะ กลัวไอ้ไหลเหรอ ไอ้ไหล ไอ้สัตว์หมาตัวนี้ก็ อุ้ย อีหน้าด้าน ถ้ามึงออกมานั่งด่าอีหนูผีนะ อีสัตว์นี่นะ อีคิงคองดั้งหักเลยนะ กูว่ามึงยอดวิวเยอะ อีควาย บอก เอ้ย ก็ไม่มีอะไรหรอกกับพี่ อันนะ ไอ้อีหนูผีเนี่ยนะคะ อีควายนะคะ เอ่ยชื่อมึงกูยังไม่อยากเอ่ยสักขยะแขยงนะคะ อีสัตว์นะคะ กูบอกเลยว่านะ ไอ้ไหลเนี่ยนะคะ มันก็คิดว่า อุ้ยเนี่ย อย่างน้อยเนี่ย กูจะเกาะไอ้อีดั้งหักไว้ก่อน อีหน้าผีไว้ก่อนเว้ย เพราะกูไม่มีพวกนะคะ เพราะว่าอะไรนะ ไอ้ไหลเนี่ยมันไม่มีเพื่อนค่ะ ไม่มีกลุ่มเลย ไม่มีใครเอามัน วิ่งไปหาเถิก เถิกก็ไม่เอา เห็นบ่คะ พอโดนหมายวิ่งไปหาจำเลย อู้ อีสัตว์นะคะ วิ่งแหกตาแหกตาร้องห่มร้องไห้ ศูนย์ ศูนย์ ก็เลยออกมาด่าผู้นั้นผู้นี้ สติแตกมึงนะคะ นะ เวลามึงออกมานั่งด่าเขาผู้สูญเสีย ด่าคนนู้นคนนี้น่ะ มึงดูไม่ไหล สติมึงแตกค่ะนะคะ นี่แหละไอ้พวกน่ะปัญญาเสื่อมอะนะคะ มันก็ได้นะว่าแต่ตัวเองนี่ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ เลิศประเสริฐศรี ออกมานั่ง อู้ย กูเห็นมึงเล่านิทานอีเหี้ยเลย แม่งร้อยรอบเหมือนเดิม อ่ะ น้องคดีอยู่ น้องชมพู่ตายอยู่ไหน ไอ้น้องไอ้นั่น ไอ้น้องตุ๊กตาอยู่ไหน อีสัตว์หมา นะคะ เวลานี้มึงรู้นี่ มึงรู้ แต่มึงก็ยังออกมานั่งเห่า มึงจะมานั่งแถเหี้ยอะไรของมึงอีก นะ อีควาย ไม่มีเขาอยากฟังแล้ว นิทานเก่าๆ มึงเลิกเถอะ ทำคอนเทนต์อื่นไม่ได้ หาจับปูจับปลาก็ไม่มีใครดู เออ นั่นแหละ ไอ้เรื่องตอแหลมึงเนี่ยแหละเขาชอบนะคะ เออ เพราะสุดท้ายตอแหลไง เล่านิทานเนี่ยถึงได้หมายอ่ะ กูถามดูสิ เฮ้ย นะ อีพวกสมองหมาปัญญาควาย กูเห็นแล้ว อุ้ย กูสะใจนะพวกมึงสูๆ นะคะ มึงเป็นไงคะคราวนี้นะ เขามาประท้วงกันไม่ใช่เหรอ เห็นพยานบอกว่า อุ้ย เดี๋ยวนี้นะคะ ไอ้แคะเนี่ยนะคะ เขาก็ไม่เอานะคะ ไหลเขาก็ไม่เอา อะไรพวกมึงคราวเนี้ย จับกลุ่มกันคราวเนี้ย เอ้ย จับดีๆ นะ เปิดศึกกันน่ะ เอาจะเข้าข้างใครอะนะคะ จะเอาใครมาเป็นพวกอะ ต้องดูดีๆ นะคะ เพราะอะไรอะนะ ไอ้ไหลอะกับไอ้แคะเนี่ยมันก็ไม่ถูกกันอยู่แล้ว พอพวกมึงไปเอาไอ้ไหลมาเนี่ยปั๊บ โอ้โห ตายเลยค่ะ นะคะ ไอ้แคะมันก็นั่งด่าสิ มึงคอยดูนะ มันจะออกมานั่งด่าช็อตๆๆ คอยดูนะ มันกำลังหลงระเริงนะ ตอนเนี้ยมันยังนะ เมาหัวทิ่มหัวตำอยู่ ไอ้สัตว์หมานี่ไม่ทำมาหาแดก ไม่ตั้งใจทำมาหาแดก เออ นะฮะ แดกเหล้าแดกยา อีพวกสัตว์หมานี่ ขยะสังคม ขอทานไปวันๆ หนึ่ง อู้ย อีพวกควายนี่นะคะ ซุ่มสูนี่ <coughs> สนับสนุนต้องคนสัวๆ นะคะ นะ พวกมึงก็ได้ค่านะคะ นิดนึง มึงเห็นไหมเนี่ย กูมีความสุขบ่เนี่ย บู๊ย หลังคาบ้านน้อยกูเห็นบ่เนี่ย บ้านตากอากาศกูรอบดึกนะคะ อันนี้ 9 โมงแล้วนะ จะ 3 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ ก็ยังแบบตะวันยังไม่ตกดินเลย เห็นไหมคะ สลัวสลัวค่ะ มีความสุขไหมคะ นี่แหละค่ะ เอ้ย ยังว่าอยู่เนี่ยแหละนะ ผัวก็มองแล้วมองอีกว่าเมื่อไหร่มึงจะเข้าบ้าน ว่าซั่น <laughs> อยู่นี่มันบ่หนาวเลยพี่น้อง มา พอดีกูดไอเดียนะคะพี่น้อง เอาผ้าม่านมาใส่เนี่ย ยังมีผ้าม่านอีกนะคะ ก็มีสี่ผืนใช่ไหม เอาลงมาสองผืนแล้ว เดี๋ยวจะมากั้น ถ้ามีรอบหนึ่งดี แล้วลุงใหม่ มื้ออื่นลุงใหม่เพิ่นสิตัดนะ เพิ่นสั่งไอ้ไม้ มาชีนนะคะพี่น้อง ยาวๆ อ่ะ เพิ่นจะตัดข้างบนเนี่ย ป้าบอกว่าให้ระวังนะตัด เพราะว่าป้าขึงลวดข้างบนเนี่ยเต็มเลยนะคะ เขาบอก เออ พรุ่งนี้ป้าต้องช่วยเขานะ อาจจะว่างหรือเปล่าไลฟ์สดนะ ก็ต้องดูก่อนนะ เดี๋ยวว่างป้าก็ดูข่าว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็นะ ชิวๆ เดี๋ยวป้าจะโกกผมพรุ่งนี้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะไม่มีเวลา เดี๋ยววันพุธ วันอังคารเย็นลูกหลานก็มาอีกแล้วนะคะ โอ้ย พักผ่อนมาเดี๋ยวพักผ่อนเลย เดี๋ยวต้องกรอกน้ำปลาร้าอีกพี่น้องเอ้ย พรุ่งนี้ต้องกรองอีกนะคะ กรองแล้วกรองอีก อู้ย น้ำปลาร้าพี่น้องเอ้ย ทำยากยากกว่าจะได้ ลุงไม้บ่นเนี่ย พอดีไอ้หม้อมันใหญ่ไม่มีใช่ไหม ป้าไปตุ๋นไฟฟ้าข้างในนะ เหม็น บ้านลุงไม้โมโหขนาดเลย นี่ไงถึงบอกว่าปลาร้าเนี่ย ป้าถึงบอกว่าป้าถึงต้มข้างนอกใช่ไหม แต่หม้อใหญ่ไม่มีเลย ป้าไม่เข้าใจว่าหม้อใหญ่ป้าหายไปได้ไง ใครขโมยวะ แปลก หรือจะตั้งไว้หน้าบ้านแล้วลืมเอาออกอย่างเงี้ย หลังบ้านแล้วใครมายกหนีไหม ไอ้พวกนี้บางครั้งมันมาแอบมาหลังบ้าน บางทีบางคนน่ะมันขโมยไงนะพี่น้อง อันไหนที่ว่าอันไหนมีค่านะ มันเอาไปหมดเลยแหละนะคะ ต้องระมัดระวังนะ ป้าหายังไงก็ไม่เจอค่ะ หายังไงก็ไม่เจอหม้อใหญ่ป้านะคะ ต้มน้ำทีละ 25 ลิตร โอ้โห ป้าต้องสั่งใหม่ ป้าต้องสั่งหม้อใหญ่มาไว้แล้วนะคะ เพราะว่าไม่ได้แล้ว เพราะว่าต้องดูไหม เสียสละหม้อดีๆ อะนะคะ เตาถ่านใช่ไหม โอ้ ดำปี๋เลย ขัดกูจะออกไหมเนี่ย โอ้ย เหนื่อยพี่น้องค่ะ เหนื่อย เพิ่งได้นั่งพักผ่อนนี่แหละ ว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปอาบน้ำค่ะพี่น้องค่ะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำผม โกกผม เพราะว่าหลานจะมา แล้วก็วันพุธพฤหัสไม่ได้ก็เดี๋ยวต้องนะคะ ก็จะต้องเตรียมตัวไปวัดนะคะพี่น้องนะ อันนี้ก็นะคะ เอามาทักทายรอบดึกนะคะพี่น้อง คอเจ็บพี่น้องค่ะ <coughs> นะ บ่มีน้ำกินเลยเดี๋ยว โอ้ นี่ มองไปมองมามีน้ำอยู่ตัวนี้ ขวดน้ำเอาไว้ข้างนอกอยู่พอดี โอ้ย ยังว่าพี่น้องค่ะ เหนื่อย เหนื่อย เนี่ย อากาศมันก็เริ่มเย็นค่ะ เพราะว่าเย็น พอดีมีเต็นท์มาปั๊บ โอ้ อันนี้กันลมได้สบายเลย กันลม โอ้ ไอเดียพี่น้องนะ เพราะบอกว่าฝนจะตกวันเนี้ย เดี๋ยวป้าต้องเอาอะไรปิดๆ เพราะว่าน้ำปลาร้าต้องให้มันเย็นๆ จริงๆ นะ ถ้าไม่เย็นจริงไม่ได้ มันก็ต้องกรอกไม่ได้ค่ะ พรุ่งนี้ก็ป้าเอาฝาปิดเอาไว้นะคะ ฝนมันคงไม่ตกหรอก มันก็บอกว่าจะตก แต่มันก็ไม่ตกนะคะพี่น้อง อ่ะ ว่ากันไปรอบดึกนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ เดี๋ยวทำการบ้าน เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจว่าง อาจจะได้ไลฟ์สดกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกคนจ้า